สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะซองกินไปเลาะไปพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน อาหารเช้าพี่น้องแต่เช้าแต่แซ่พี่น้องแปดโมงแล้วค่ะ
น่ากัดแบบ
มันแล่นบ่ล่ะพี่
เอา
เลขทั้งๆมันแล่นจนๆบ่
เจ็บสามวิแล้ว
<laughs> อ้าวอันนี้ไปถอกมาน้ำมา
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้กินของพวกเมีย
<coughs> ซาแต่เช้าแต่แซวกันพี่น้องค่ะ ปาดข้าวพี่น้องค่ะมุเจ้าขาข้าวไรเบอรี่กล่องบักใหญ่ข้าวไรเบอรี่พี่น้องค่ะเอาไปเฮ็ดให้มันเป็นอั่นสกัดออกมาให้มันแข็งแรงเลยพี่น้องคัดสีมัน ให้ได้จังสิกินแหนมได้นี่
หมุนไปหมุนมาเลย
<laughs> อีคือคือ เอาบ่ได้เด้อพี่เอ้ย งั้นพี่น้องได้อั่นซุปบักเขือได้ปลากระป๋องได้อั่น ปิ้งปลา กับแหนมพี่น้องค่ะต้มไข่กำลังมาค่ะ โอ้ยแหนมกินบ่ได้ดอกพี่น้องยาก
อิหยัง
แหนมกินบ่ได้ดอกอุอ๋อพี่เขางามๆเป็นตาแซ่บตาแซ่บข้าวอ่อนดีเนาะ
ฮะ
เอ้า
อีหยัง เออสิกินเขาแล้วนี่ละ
เออเออเอาเรื่องของมันเป็นสมๆบ่บักเขือ
อิหยัง มันบูดตัวนั่นที่สม
บ่
เดี๋ยววาง
แล้วเฮ็ดแต่หึงแต่ว่า เอาจะขึ้นน้ำมั่งซั่น
โอ้จะบอกอยู่เดี๋ยว
เอาใส่มือลงเลยติ
อย่าได้โทษมา
เอาใส่บ่อยู่ในห้องเล่น อ้าวเกิดก็อยู่มาจัง
โอ้น้ำปูกันนะกูว่าอยู่หมูป่ามันบ่เอาเงินผู้ใดอยู่แล้วเข้าใจบ่
ฮะ
เอาถ้วยอยู่บ่เกี่ยวแต่ปาน
บ่
มึงเอาหยัง เกี่ยวของมึงดิไปไหม
อือ อืม แหนมไหม
ปาดไป <laughs> เดี๋ยว เอามีดตัว พี่น้องคะ
โอ๊ยฝากหัวขาดพี่น้องค่ะ อืม กลางหลายหลายต้องระวังจักหน่อยค่ะ เช้าของวันที่ วันที่หกพี่น้อง
โอ้มีดอยู่ไส
พุทธกาเขียว อืม คือยังปรับคือเก่าอยู่ค่ะสมันหลายมื้อเหรอ สี่มื้อ อ๋อมันให้กล่องมันรู้เรื่องรู้ราวอหย่างเนี่ย
เอาจ้ะ
อืม ปอหม้อเลย
เอามาแบบว่า
ปอแบบทอดดอกค่ะ
<laughs> แสดงว่าละลายบ่แม่นอยู่หั้นนี่เด้อ แต่มันโทรหาฉันเด้อ
เออเกือบก็ยังนี่หมดสัน
ว่า นี่โทรออกมาให้หยังคั่น
ทำไมเกือบอยู่นี่หมดเนาะ ทั้งเกือบเด่นทั้งเกือบบ่เล่นเนาะ มันเกือบทำไมผมเนี่ย มันไปสัน
อืม เดี๋ยวเขาซื้อใหม่เมื่อคืนนี่เด้
อืม มันว่าหันอะไรอยู่
มันโทรหาฉันคือกัน
เอาแต่เขาไปหลับครับ
เอ้ากูก็ติดเนาะหั่น
มามันเหลือง อืมเหรอ
เขาบ่เบิ่งแล้วบ่
เนาะอย่างไทยวิดีโอ
อิหยังสูง
ทั้งสองอะไรแบบ เริ่มกันมันกระสมมันกระสม
บ่ได้เฮ็ดหยังตั่วมื้อนี้ก็ซั้น เจ๊บุ๋มว่า
มาค่ะพี่น้องขา
ถมมาซุบไว้แต่เมื่อคืนบ่ อันว่าแต่เพิ่นซุบเองซุบเองจักซุบยามใดแหม
แล้วก็นั่งกินบ้าๆไม่ทำเนี่ย
ไป
มันอยู่กับสมบัติเสียนติบ่ครับ เนาะ
มาเขาข้าวเดียว เอาเสียงอะไร
นี่ ทั้งนก อืมส้ม นี่ก็อยู่หันผสมเนี่ยแนม
อืม สมอีหลีอะ
เนาะ
อืมซุปไก่นี่แซ่บ
เนี่ย มันเป็นหยัง
ซุปใส่ปลากระป๋อง เออนัว
ผักชีลาว ออกไปน้องเต็มอยู่
หือ
ออกไปน้อง
หือ ต่างคนไปแล้ว
อืมไม่เดี๋ยวเขาไม่เคยเป็นเนาะ มัน
ฝันเอา
ทุกมันนี่ไหม อืมคันคนอยากกินอยู่อุดมสมบูรณ์มันก็บ่เป็นหยังว่าซั่นคนมีมีคำเนาะแปลกว่าเป็นหยังบ่อันนี้ อืมไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ อืมส้มอยู่
ว่ามันหมดอายุบ่
หือ
ส้ม
อันเป็นอันยี่ห้อนี้แฮ่งส้มแรง
จ้ะ
ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง
พอกันกัน
หือ
ดอนเมี่ยง
ใส่กันนะคะพี่น้องค่ะ นี่น่ะก็เมียไปกินข้าวติ
ผู้ใด
เดี๋ยวน้อย
จากความบอกว่ามาแต่เจ็ดโมง
มันหล่นอือ อือโทรมาแล้ว เราพักการหลายหลายอยู่ มันสิหมดยามมันจะดอกมันไหมหัวแก่มัน
แก่แล้วนะลำใหญ่แล้วนะ
จะโดนเนาะ มันนวลเนาะ
อืม
นี่ก็เห็ดใส่ประตูหับจันหนึ่ง
ก็จะเขาใส่ปลาทูอันนี้เพิ่นควรจะบอกแกเนี่ย ซุปของแห้ง
ไอ้เกียงหลายๆใส่ประตูหลายๆเนาะ นี่ไง อืม อืม
สงสัย
ด้วย
นก
อืม
ว่าสงสัยคนนี่ไหมคือโทษนะนะ
ไม่ว่าได้ล้างถ้วย
ว่าหนาจะแมันดาราไปไหม
เนาะ
ในความเป็นจริงไหมมึงว่าบ่
อืม
ช่องไอ้หน่ะ อื้อหือ
เดี๋ยว
เสียหน่อย
เนาะ
เว้นตาแล้ว
บ่เห็นหยังเห็นอยู่พุ่นติ มาใส่บ่ โอ้ไข่ตัวนี้พี่ บ่แม่นบ่ไข่ดอก
พัดสวยเนาะเก้าโมง
พอดีแหละมันหนาว
จะปล่อยมันจุ่มตอนเก็บโมงหนึ่ง
แล้วเพราะว่าก็น่าสิว่าโทรว่าบ่ได้กินให้เล็บแน่ว่าสิว่า
ฮะ มากินข้าวกินน้อยป่ะนี่กินไปจะเสาไป
ไปซื้ออันนี้มาสู่กิน
อิหยังแหละ
มามา
ก็จะไปดำเดือนจะมาหมกแก้หมกม่วง
เอาเมืองลานั่นแด
แก้หมกม่วงอ่ะแม่นวล
ร้านเดียวนั่นล่ะ
นั่นจ้ะโอเคป่ะ
ร้านเรากินล่ะ
ฮะ
มาแม่กินสักก่อนสันท่ามา
เนี่ย
อืมแล้วจะแบบ
อาจารย์มาใส่ย่ำ
จานมาใส่ แสบอยู่ของเราน่ะ
อืม
เอาแบบมาใส่น่ะ
น้ำลายแตก
อืม
น้ำลายแตกแล้วเศร้า
อืมมันจะมาเสริมมาใส่
ร้านเรากูกินประจำ
ว่าว่าสิว่าอันอันยิงโทษว่ากิ้งให้เล็บ
มากินข้าวเช้าตอนนี้มากินมาเห็นมันพอดี
โทษข่อยไปเจ็ดโมง
จังละ แล้วไปตลาดไปซื้อนี่บ่ ปิ้งปลานี่บ่
งั้นก็ไปไหน
ไปซื้อปิ้งปลานี่บ่ไปตลาดมาเช้า
ว่าจะซื้อปิ้งไก่มันบ่มีมันจะป่าไก่กระโดดมันนะ
อืม
เอายับอันนี้ก็มาสิมันนั่งไกลๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวต้นปิดกล่องก่อน
อิหยัง
เดี๋ยวมึงมานั่งก่อน
ว่าถ้าเอาวัดกล้องมาติ
จะหานางบ่มีสายจังเดี๋ยว
ไม่ยากนะมึง
บ่ลองภาษาเราพอแล้วห้องนี้ล่ะมาแง่กันนั่นอื้อ
หืม
ต้องหาสามาพอแล้ว
เดี๋ยวปิดกล่องก่อน <laughs> เอาพี่น้องครับพอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีไปแล้วไปสวัสดีค่ะพาพี่น้องกด ซับสไครบ์คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะมุดเจ้าค่ะ
เสียข่อยได้กินพี่เอ้ย
เบิ่งนั่นซะนะ